สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งตัวโปรแกรม Unity นะครับ อันดับแรกเข้ามาที่ unity.com นะครับ unity.com แล้วก็ /download นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ sign in ตรงไอคอนนี้นะครับ ใครยังไม่มีก็ไป create Unity ID ซะนะครับ กรอกอีเมล กรอก password กรอก username หรือรหัสบัญชีที่จะแสดงครับ แล้วก็ชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วก็อย่าลืมติ๊ก I'm not a robot แล้วก็ create นะครับ ติ๊กถูกให้หมด แล้วก็ create a Unity ID อันนี้เป็นการเหมือนขอเปิดบัญชีใช้งาน Unity นะครับ แล้วเราก็รอเมลตอบกลับนะ เข้าไปดูในเมลที่เราลงทะเบียนไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นของนิสิตเราเราก็จะใช้เมลของมหาลัยนะครับ ง่ายดีนะครับ ส่วนกรณีที่เราได้รับเมลเรียบร้อย ได้รับรหัสผ่าน ได้รับบัญชีผู้ใช้เรียบร้อยก็ sign in เข้าไปนะครับ sign in ถ้าตรงนี้มีให้ accept cookie เราก็กดไปนะครับ เมื่อ sign in เข้ามาแล้วจะมีอักษรชื่อย่อกับนามสกุลโผล่มานะครับ กด download for Windows นะครับ <coughs> จากนั้นก็ไปเปิด Explorer เข้าไปที่ดาวน์โหลด คุณจะเห็นว่ามี Unity Hub Setup นะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งนะครับ หน้าต่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องก็ย่อไป ถ้ามีข้อความเตือนว่าขอใช้สิทธิ์ในการเข้าถึงพื้นที่ใช้งานในคอมพิวเตอร์เราหรือแล็ปท็อปเราก็กด yes อนุญาตไปนะครับ เดี๋ยวผมย่อหน้าต่างเว็บเบราว์เซอร์กับหน้าต่างดาวน์โหลดลงนิดนึงให้เหลือแต่ตัว Unity Hub <coughs> นะอันนี้ก็จะเป็นพวกเงื่อนไขข้อกำหนดกฎกติกามารยาทของ Unity นะครับ จากนั้นกดตกลง กดติดตั้งนะครับ install รอจนโปรแกรมตัว Progress Bar ถึงเสร็จปั๊บ มาก็จะได้ไอคอนของ Unity Hub ผมเลื่อนมาวางไว้ตรงนี้ เพื่อให้เห็นชัดขึ้น กดมันติ๊ก Run Unity Hub อยู่แล้วกด Finish นะครับ การขั้นตอนนี้ก็เหมือนกับไปดับเบิลคลิกบนไอคอน Unity Hub เป็นตัวเปิดใช้งานโปรแกรม Unity เสมอนะครับ เพื่อให้การจัดการไฟล์เป็นระเบียบ การจัดเก็บโครงสร้างของ component ต่างๆ ในโปรเจกต์เราเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ จากหน้าต่างนี้เราจะเห็นว่าเวอร์ชันล่าสุดณวันศุกร์ที่ 4 สิงหานะครับ Unity เวอร์ชันที่เป็น LTS นะครับ หรือ Long Term Service จะเป็นเวอร์ชัน Unity เวอร์ชัน2022 นะครับ ส่วนจะจุด 3.4 อะไรก็คือ เป็นเวอร์ชั่นที่ได้รับการแก้ไขนะครับ ตามลำดับ ยิ่งตัวเลขมากก็ยิ่ง เหมือนกับว่า fix bug หรือการแก้ไขปัญหาที่พบจากเวอร์ชันก่อนๆในระหว่างใช้งานนะครับ ก็จะได้รับการแก้ไข ให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วน LTS ก็เป็นการการันตีว่าภายใน 5 ปีได้รับการ สนับสนุนในการแก้ไขปัญหาสำหรับเวอร์ชันนี้นะ 2022 นะ ปกติเราจะกด install แต่การกด install Unity Editor ตอนนี้มันจะเป็นการติดตั้งแบบเร็ว แต่การแบบเร็วข้อเสียคือ มาไม่สามารถควบคุม ส่วนที่เราไม่ต้องการไม่ได้ แปลว่าอะไรครับ คือตัว Unity โปรแกรมเนี่ยมันใหญ่มาก มันอาจจะมี 10 หัวข้อให้เราเลือกว่าจะติดตั้งอะไรไม่ติดตั้งอะไร แต่การกด ติดตั้งนะนับตอนนี้เลยเนี่ย install Unity Editor ตอนนี้เลยเนี่ยนะ มันจะเหมือนจับยัดเยียดมากไป เราไม่สามารถ เลือกได้เองนะครับ เพราะว่ามันตั้ง auto ไว้ ผมก็จะใช้วิธีกดปุ่มนี้ก่อนครับ skip installation นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เรากดเลือกเอง install editor เราก็จะเห็น หน้าต่างที่จะโชว์ว่าเวอร์ชันที่เป็น Official หรือเป็นทางการของ Unity ตอนนี้ ก็จะตรงกับที่เขาแจ้งไว้เมื่อกี้นะครับ recommended version ก็คือเวอร์ชันที่แนะนำเพราะว่ามี LTS เป็น 22.3.6 F1 เหมือนกัน การกดเราก็จะเลือกติดตั้ง install นะ พอเราเลือกติดตั้งด้วยวิธีนี้เราจะเห็นเลยว่าแต่ละ component หรือแต่ละหัวข้อมันกินพื้นที่ฮาร์ดดิสก์เราไปเท่าไหร่ และเราสามารถติ๊กจะเอาส่วนนี้ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานได้นะครับในการทำงานโปรเจกต์ AR ที่เราเรียนกันในห้องแลบนะครับ เราก็จะเอา Android นะครับ OpenJDK นี้จะมา auto ทันทีที่เรากดเลือกตัว root มันนะครับ ถ้าเราทำงานกับ iPhone ครับ ก็ติ๊ก iOS Build Support แต่ถ้าไม่ได้ยุ่งเลยก็เอาออก เพราะว่ามันก็กินพื้นที่ไป 1.95 กิกะไบต์นะครับ ไอ้นี่คือเวอร์ชันที่ zip อยู่นะครับ บีบอัดอยู่ เวลาดาวน์โหลดมา 465 แต่พอคลายมาแล้วมันคือ 1.95 ครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้งานก็ปิดไปครับ เพราะว่าตัว iOS นี้ จำเป็นต้องมี MacBook นะครับ แล้วต้องเสียค่ารายปีสำหรับ แอปเขาเรียกอะไร Developer ใช่ไหม อีกประมาณ 4,900 ต่อปี นะครับ ซึ่ง ขอข้ามนะครับ ส่วนของ iPhone ไปนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากเว็บ ในที่นี้จะเจาะเรื่องของแพลตฟอร์ม Android นะครับ ก็คือพัฒนาสำหรับใช้บนมือถือ Android นะครับ ต่อไปที่เราต้องการก็คือนะครับเนี่ยสังเกตไหมเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเวอร์ชันที่ทำบน Linux หรือ iOS หรือเป็น tvOS นะ แต่เราไม่เกี่ยวเลย สิ่งที่เราต้องการคือตัวนี้ครับ มาบนเว็บ แล้วก็ตัว IL2 CPP ซึ่งเวลาเราทำ Android Foundation นะครับ มันจำเป็นต้องใช้นะครับ เราจะเห็นทันทีเลยว่าตอนนี้เวอร์ชันมันใช้ที่เราเลือกตอนนี้นะ ถ้าเลือกตอนนี้ไม่เอา iOS นะ ถ้าเอา iOS ก็จะเป็น 16 ซึ่งใหญ่ไปนะครับ ตอนนี้ที่เราต้องการก็คือมีแค่นี้นะครับ มี Microsoft Visual Studio 2022 นะครับ Android แล้วก็มาที่ WebGL แล้วก็ Windows Build Support <coughs> เท่านี้นะครับ พื้นที่ที่ต้องการติดตั้งนะฮะนี่คือ 14.8 GB นะครับ ใน SSD เครื่องที่ผมใช้มันเหลืออยู่ 804 กิกก็เหลือเฟือนะครับ สังเกตไหมว่า Documentation ผมไม่เอานะครับ เพราะว่าสามารถดูจาก Help ได้ กด Continue นะ มันก็จะมีกรอบหน้าต่างมาขอความให้เราติ๊กเพื่อยืนยันนะครับ I have read and agree with the above term ก็คือยอมรับเงื่อนไขเขานะ คือจริงๆต้องกดเข้าไปในนี้เพื่อดูนะแต่เราไม่ต้องกด กด continue แล้วก็ติ๊ก อันนี้เป็นของ Android นะครับ กด install แล้วก็รอนะครับ แนะนำให้ติดตั้งแบบนี้มากกว่านะฮะ เพราะว่า <coughs> ถ้ากดตอนแรกเลยเนี่ย มันจะไม่สามารถเลือก component ที่ต้องการได้ component ก็คือส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมที่มาประกอบในโปรแกรม Unity นั่นแหละนะครับ ถ้าเลือกเป็นแบบไว มันจะเลือกตัว documentation ด้วยนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็น documentation เรา search จากเน็ตได้ไง กด help search จากเน็ต เปิดเว็บเบราว์เซอร์มาก็ไม่ว่าจะเป็น Chrome เป็น IE แล้วก็ search ได้หมดนะครับ เน้นย้ำนะฮะว่านี่เป็นการแนะนำสำหรับผู้หัดใหม่ แล้วก็เป็นการสรุปในสิ่งที่สอนจาก lab นะครับ in detail เราพูดไปแล้วใน lab นะครับอาทีมาสรุปสาระส่วนที่จำเป็นต้องใช้งานแล้วก็เกี่ยวข้องจริงๆสำหรับคนเริ่มต้นครับอ่ะรอไปสักพักหนึ่งน่าจะใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมใช้สายแลนนะ เสียบเข้าโน้ตบุ๊กมันก็จะวิ่งที่1กิกพอดีความเร็ว speed อ่ะรอสักครู่ครับ รอจนมันครบนะสิ่งที่หลายคนมักจะพลาดก็คือมักจะติดตั้งโมดูลไม่ครบ แล้วพอมานั่งติดตั้งเองทีหลัง มักจะเกิดปัญหาครับความไม่เข้ากันมันขึ้นข้อความอะไรเราก็กด yes เพื่ออนุญาตให้มันสามารถเข้าถึงตัว SSD ที่เก็บข้อมูลของเราในเครื่องโน้ตบุ๊กนี้ได้นะครับเขาก็จะมีบอกว่าตอนนี้ติดตั้งไปแล้วเท่าไหร่นะครับ complete เท่าไหร่ นี่ถ้าเรากดเปิดตรงนี้มันเป็นลูกศรอยู่เห็นไหมฮะจะบอกเลยว่าตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนไหน นะครับ อยู่กำลังติดตั้งตัว Editor Application นั่นคือตัวจัดการ Layout การวางโปรเจกต์ วาง Component ต่างๆ วางตัวละครหรือ Character นะครับ ซึ่งเราอาจจะไปดาวน์โหลดมาจาก Asset Store ซึ่งเป็น Asset Store นี่เป็นของ Unity นะครับสำหรับใช้ทำงานด้านเกม AR ด้าน VR นะครับครอบคลุม ทุกแขนง นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาจะติดตั้งในเครื่องเรานะครับ อยู่ในคิว อันที่หนึ่งยังไม่เสร็จเลย <laughs> ใช้เวลานานนิดนึง นะ ถ้าเป็น Wi-Fi ก็คงจะช้ากว่านี้อีกเพิ่มขึ้นอีกครับ รอสักครู่รอสักครู่นะครับ สำคัญว่าถ้าเกิดเราติดตั้งแล้วมีปัญหาเนี่ยผมแนะนำให้เคลียร์ backup ข้อมูลของเก่าออกก่อนนะแล้วก็ลองเคลียร์ เครื่องให้ว่าง เหมือนเป็นเครื่องใหม่นะครับไม่มีอะไรมาเป็นขยะตกค้างอยู่ในเครื่อง นะครับแล้วลองติดตั้งดูน่าจะ แก้ไขปัญหาได้แก้ไขปัญหาจุกจิกอะอย่างที่เราเห็นนะบางทีเครื่องเราลงสัพเพเหระไว้ไง นะ ไฟล์บางตัวก็เก่าบางตัวก็ใหม่ก็คอนฟ lict ขัดแย้งกันเอง ครับ อย่างที่เคยเกริ่นไว้ในห้องแลบนะครับก็ถ้าเราเป็นนิสิตนักศึกษาสามารถเข้าไปในช่องทางของ การขอ license ที่เป็นแบบ Pro Version หรือเป็น Educator License ได้หมดนะครับ ข้อดีก็คือสามารถ access ได้ access library หรือเข้าดู ส่วนของ knowledge นะครับการให้ความรู้หรือติวเตอร์ต่างๆนะครับแต่ ถ้าเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็อาจจะลำบากนิดนึง นะ เพราะว่า ข้อมูลทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะฮะข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษ ครับ การ ขอ license ที่เป็นแบบ Pro หรือเป็น Educator ข้อดีคือ1เราสามารถ access library ส่วนที่บางครั้งจำเป็นต้องเสียเงินแต่เราได้ใช้ฟรี ครับสามารถเข้าไปฟังสัมมนาที่เสียเงินแบบฟรีได้ นะครับแล้วก็มีทีมงานให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับตามที่ผมเคยแนะนำไว้แล้วในห้องแลบ นะครับโอเค อันแรก Editor เสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลังติดตั้งทีเดียว3อันเลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ Visual Studio ซึ่งเป็นตัว ทำ C# Script นะครับ C# Script ก็คือ Coding นั่นเองอ่ะพูดง่ายๆนะก็คือการทำให้ ตัวแอปเราเนี่ยแอป AR ที่เรากำลังเกี่ยวข้อง ซึ่งเราโฟกัสที่แอป AR เนี่ยมันมีความสามารถเพิ่มมากขึ้น มีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้น เหมือนมันคิดเองได้นะครับ แต่จริงๆเราอะเป็นคนวาง logic การคิดให้มัน นะ <coughs> เนี่ยอันนี้ที่เขาติดตั้งเสร็จไปแล้วนะครับ IL2CPP นี่จำเป็นมากเลยนะครับ ในการ build แล้วก็ตัวมันถ้าจำกันได้นะ อาจารย์ก็เคยบอกไปแล้วว่า มันทำงานกับ ARM 64 บิต นะครับ อย่าลืมเมื่อไรก็ตาม เปลี่ยนจาก Mono มาเป็น IL2CPP แล้วอย่าลืม ติ๊ก ARM 64 บิตด้วยนะครับ เพราะว่าที่เขาให้มามันเป็น 8 บิต 8 บิตกับ มันไม่ได้ทำงานกับ IL2CPP นะครับ แล้วด้วยความที่ว่ามือถือยุคนี้มัน 64 บิตหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเปลี่ยนจาก Mono เป็น IL2CPP นะครับ โอเค ตอนนี้ผมเริ่มเห็นว่าไอคอนของเวอร์ชันที่เราเลือกมาแล้วนะครับ รอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ รอนิดนึง ตอนนี้ติดตั้งไปแล้ว3นะ3 component 3 ส่วนประกอบ นะครับตัว Unity มันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เหมือนพวก Unreal Engine ยิ่งถ้าติดตั้งครบ Full Option นี่โอ้โหSSD อย่างน้อยต้อง2เทหรือไม่ก็4เทขึ้นนะครับ ไม่งั้นก็ต้องหาตัวเก็บข้อมูลด้านนอกนะครับ เป็น SSD external เสียบต่อกับโน้ตบุ๊กอีกทีนะครับ ส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กก็จะมากับ SSD 1 เทนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้เล่นเกมอะไรหนักๆ หรือไม่ได้เก็บโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ 1 เท มันก็เพียงพอนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเครื่องราคาถูก ด้วยนะครับ มันก็ไม่ถึง 1 เท มันได้แค่ครึ่งเทก็คือประมาณ 512 ใช่ไหมครึ่งหนึ่งของ 1024 เมก มันก็จะได้ประมาณ 512 เมกะไบต์นะครับ 512 เมกะไบต์ 1 เทก็คือเหมือนมี 512 2 ลูก2ใบนะครับการ์ด2ใบ ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ก็เหมือนมี 2 ลูก นะ ส่วนใหญ่ฮาร์ดดิสก์เดี๋ยวนี้ก็1เท 1 เทก็คือลูกนึงนะครับ มันเป็นหน่วยเก็บข้อมูลถาวรนะ ในการสร้างงานโปรเจกต์สักอย่างเราก็ต้อง ให้คอมพิวเตอร์ประมวลผลเสร็จแล้วก็มีการ read write หรือพูดง่ายๆ read ก็คืออ่านใช่ไหมอ่านข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์หรือตัวเก็บข้อมูลเราเป็น SSD ก็คืออ่านข้อมูลจาก SSD มาเข้าหน่วยความจำ นะครับ ที่เรียกว่า RAM ในเครื่อง มันเป็นคนละส่วนนะสำหรับคนที่ ไม่ได้เรียนทางคอมพิวเตอร์มา ไม่ได้เรียนคอมพิวเตอร์พื้นฐานมานะครับ มันก็คือคนละส่วนอย่างน้อย มัน เครื่องคอมพิวเตอร์มันต้องมี input นะครับป้อนข้อมูลแล้วก็เข้ามาที่ตรงกลางคือ CPU แล้วก็มา CPU เป็นหน่วยประมวลผลครับ ในการคิดคำนวณนะครับ ในการแปลง เพื่อสร้างผลลัพธ์นะครับ แปลง Input หรือสิ่งที่เราป้อนเข้าไปให้กลายเป็น ข้อมูล นะครับ สุดท้ายก็นำออก Output หรือตัว Monitor ครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วประมาณ 3 Component นะตัวนี้จะใหญ่หน่อยเพราะมันประมาณเกือบ2กิกครับ 1.9 หรือ 1.5 จำไม่ได้แล้วนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอมา ใช้เวลานิดนึง ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ บางทีเราก็ต้องหมั่นสังเกตด้วยนะว่า ส่วนของ Visual Studio พอมาถึงเนี่ยบางทีเราไปทำอะไรเพลินๆแล้วเราก็ไม่เห็นไอ้ตัวหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันกำลังขึ้นในส่วนของ Visual Studio Community 2022 ก็คือไอ้หน้าต่างนี้ เรามีหน้าที่กด continue นะครับ ไม่งั้นมันค้างอยู่ แต่นานผิดปกติ นะครับ ข้อดีของการคลิกเลือกเองได้ หรือคลิก option ในการติดตั้งเองได้ก็คืออยู่ตรงนี้นะ เราเหมือนเป็นคนปรุงอะว่าจะเอาอะไรเข้าเอาอะไรออกตัวไหนไม่ใช่อ่ะมาถึงหน้าต่างสำคัญตรงนี้ครับ ถ้าเป็นสายทำ AR จริงๆก็สามารถกด install ได้เลยนะครับ Total space required ก็คือ พื้นที่ที่ต้องการ ในการติดตั้ง Option ของ Visual Studio ใช้ประมาณ 1.18 กิกครับ แต่ถ้าคนที่ชอบอาจจะต้องพัฒนาเกมนะครับ เกมบน Unity ก็ให้เลือกติ๊กตรงนี้ครับ Game Development with Unity ติ๊กไปนะครับ ตรงนี้จะขึ้นมา 2.45 กิก แล้วก็ อันนี้เป็นข้อมูลเสริมนะฮะ 3 ตัวนี้จำเป็นต้องมีสำหรับคนทำ AI นะครับ งานด้าน AI Generative AI เนี่ยจำเป็นต้องใช้ Python Development Desktop Development แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Visual นะครับ นอกนั้น เราไม่ได้เกี่ยวเท่าไหร่ครับ เพราะว่าถ้าอย่างตัวเนี้ย ตัวนี้คือ C++ ซึ่งตัวมันใหญ่มาก พอคลิกไปปั๊บสังเกตไหมจาก 9 ขึ้นไป 18 กิก ก็เกินความจำเป็นฮะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งมีชุดพัฒนา C++ ชุดเล็กปั๊บ อันนี้คลิกไปได้นะครับ เพราะว่าสังเกตดู ค่าไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ทำ Generative AI Art ด้วย ก็เลยจำเป็นต้องคลิก 3 ตัวนี้ แต่สำหรับพวกเรา 3 ตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับ สำหรับศึกษาเบื้องต้น 3 ตัวนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าทำ AR อย่างเดียวตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ นะครับ ก็ใช้แค่ 1.18 แล้วกด install ได้เลยนะครับแต่ ของผมจะต้องใช้ ทำงานด้าน AR ด้วยก็จะติ๊กประมาณนี้ครับ <coughs> แล้วเราก็กดปุ่ม install ไปนะครับรอ นะ ถ้า AR ก็ไม่ก็ 1.12 นะฮะอันนี้จำเป็นต้องใช้ รอจนกระทั่งมันสำเร็จนะครับ เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ นะเขาจะมีตัว stat บอกว่า ถึงขั้นไหนแล้ว นะอย่างที่เราเห็นในห้องแลบก็คือส่วนเนี้ยเขาติดตั้งไม่ครบพอมันติดตั้งไม่ครบแล้วช่วง build หรือเปลี่ยนแพลตฟอร์มนะครับตรง build setting เนี่ย เราก็จะเกิด error กัน คนละหลากหลายรูปแบบ นะคนละอย่างสองอย่างที error แปลกๆด้วยความที่ ติดตั้งไม่ครบติดตั้งองค์ประกอบในการทำงานไม่ครบติดตั้งองค์ประกอบของตัวโปรแกรมไม่ครบ error ที่ได้รับก็จะแตกต่างกันไป นะ อย่าลืมนะว่าเกิดใช้งานตัว Unity อย่าไปคลิกที่เวอร์ชัน ตรงๆของมันเดี๋ยวผมย้อนนิดนึงตัวเนี้ย เราติดตั้งเวอร์ชันนี้อยู่แต่อย่าไปดับเบิลคลิกที่ตัวนี้นะครับ ถามว่าดับเบิลคลิกขึ้นมาทำงานได้ไหมทำงานได้แต่ว่ามันไม่ได้โดน register หรือบันทึกเป็นระบบผ่านตัวไหนตัวกลาง ครับเราจะทำงานอะไรก็ตามเราต้องคลิก Unity Hub ก่อน แล้วไปตั้งโปรเจกต์นะ เพื่อให้การจัดเก็บไฟล์มันเป็นระบบและโดน register ทำให้ตัว Unity Hub เนี่ยสามารถรวบรวมข้อมูล ของโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์ได้อย่างเป็นระเบียบ แต่ถ้าเราไปคลิกอย่างนี้เราก็ต้องมานั่ง add เข้า Unity Hub เองทีหลังซึ่งมันเป็นการเพิ่มงาน นะซึ่งไม่สะดวก ตรงนี้มันมีทั้งหมด 525 ส่วนนะครับก็รอไปตอนนี้วิ่งมา 383 แล้ว ใช้เวลาสักพักนะครับตอนนี้ 41% เอง รอสักครู่หนึ่ง ตัวอย่างที่บอกนะว่า Unity มันเป็นที่รวบรวมของ library คำสั่งต่างๆซึ่งมันมีจำนวนเป็นพันเป็นหมื่นคำสั่งเนี่ยซ่อนอยู่ในนั้นซึ่งเราไม่จำเป็นต้องรู้ไง แต่ว่าตัวโปรแกรมอ่ะมัน โครงสร้างข้างในมันเป็นของ ที่เขาออกแบบไว้แล้วนะครับแล้วก็มีส่วนประกอบที่ต้องดึงมาใช้งานอยู่หลายชุด ครับตรงนี้เลยจำเป็นต้องใช้ พื้นที่ในการติดตั้งค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะงาน Generative AI ที่บอกนะครับ ให้ AR แป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ 1.1 กิกนะ แต่นี่มัน 9 กิกเศษ นะครับ พอเสร็จขั้นตอนตรงนี้ก็เตรียมเปิดใช้งานได้นะครับ ไว้พบในคลิป ถัดไปแล้วกันนะ ขอจบแค่ตรงนี้นะ เพราะว่ามันคงต้องใช้เวลาอีกสักพักนึง นะครับ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรมากละ เพียงแต่ว่ากดปุ่มดันที่ว่าเสร็จแล้วเท่านั้นเอง โอเคครับ สวัสดีครับ